สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Midnight Werewolf TV Channel อีกเช่นเคยกับผมนาย Rumia Midnight ผม แล้วก็ Alice margatroid
มากระเทยพอง
<laughs> วันนี้อลิสเขามีเรื่องที่จะมาชี้แจงนิดหน่อยผมเชิญเลยครับ เทปนี้ยกให้อลิสเลย
ก็นะครับผมอันนี้ผมขอแจ้งไว้แล้วกัน ในวันที่ในงานหนังสือของปีนี้นะผมในเดือนตุลานี้ผมจะมี meeting รวมกันก็เลยอยากจะเชิญชวนเราแฟนคลับทั้งหลายนะผมที่ถ้าเกิดว่าสามารถเดินทางมาได้นะผมให้มาร่วมด้วยอะไรอย่างนี้เป็น meeting ของ Touhou นะผม ตอนนี้พวกผมกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเป็นวันไหนกันแน่แล้วก็ถ้าเกิดได้วันที่แน่นอนแล้วก็จะแจ้งทีโดย จริงๆอ่ะตอนนี้คุยกันแล้วล่ะว่าจะรวมกันวันที่23แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ข้อสรุปที่แน่นอนเท่าไหร่ไว้มีอะไรไงเดี๋ยว Rumia เขาแจ้งให้อีกทีนะครับผมวันนี้แล้วก็ อีกงานหนึ่งนะผมที่ผมอยากจะพูดถึงนี่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปผมยังไม่แน่ใจเลยจะไปงานไหนระหว่าง2งานนี้อีกงานนึงก็คือช่วง GTH นะผมประมาณวันที่29ถึง31นะผมโดย จะจัดกันน่าจะวันที่30หรือ31เนี่ยแหละครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ตอนนั้นลองไปดูตารางกันดีๆนะผมวันนี้ผมก็ขอแจกแจงไว้ก่อนแต่ว่างานนั้นจะเป็น meeting แบบคอสเพย์นะผมในขณะที่งานหนังสือเนี่ยผมจะ meeting กันแบบโหมดปกติแล้ว <coughs> เป็นหนึ่งนะ <coughs> โทษครับ จะ meeting กันในโหมดปกตินะครับผมก็ใครอยากจะเจอพวกผมในโหมดไหนก็มาร่วมมาเชิญชวนมาอะไรร่วมกิจกรรมกันได้ผมก็ในครั้งนี้ก็เพราะเป็น meeting ใหญ่ของกลุ่ม Touhou ผมปีนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในหมู่ Touhou อย่างคนที่ทำเกม Sound of Yuko หรือว่าพี่ทิพย์อะไรครับที่ทำเกมกระดานเทนโตเกียวอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมากันนะผม
ใช่พี่ทริก
ประมาณนี้ซึ่งก็เกี่ยวกับใช่ยังไม่เคยเจอกันสักรอบเลยกู ไม่แปลกเพราะผมเพิ่งเข้ากลุ่มมาปีเดียว <laughs> ก็สำหรับอะไรอะ สำหรับพี่ทิพย์เนี่ยก็ไม่ใช่พี่สำหรับพี่ทิพย์ <laughs> สำหรับการติดต่อ กับพวกผมนะผมก็เดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลไว้ตรงนี้แล้วกันอะใส่เบอร์ติดต่อไว้ Rumia แต่เบอร์ติดต่อไหมหรือว่าเป็นอะไรดี
ถ้าเบอร์ติดต่อผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ผมอยากจะให้มาใส่ในไอ้นี่ดีกว่าใช้ Facebook ส่วนตัวดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เล่น
เกิดแกไม่เผอิญแกไม่เปิด Facebook ขึ้นมาก็ชิบหายกันดีครับงั้นเดี๋ยวใส่ของเราไว้ไหมล่ะ
ถ้าเบอร์ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์ไว้ทางส่งไปทางไอ้ inbox เอง
ไม่ต้อง inbox หรอกใต้คลิปเลยดีกว่า
ใต้คลิปเลยก็น่าจะดีเหมือนกันนะฮะแต่
เฮ้ยจะเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะครับ
inbox ไปเนี่ยนะ
ก็
inbox ไปเนี่ยนะครับ
inbox ใน Facebook ไงครับ
บล็อกไปเลยเหรอแม่งคนแม่งไม่ค่อยชอบจดเบอร์กันด้วยนิสัยมนุษย์
โอ้โห
เอาไงดีวะลุงเนี่ย
ก็ใช้วิธีที่อย่างที่ผมบอกกันแหละ
ก็เดี๋ยว ถ้าอาจจะอะไรอ่ะใส่เบอร์ไว้ใต้คลิปแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบเป็นอะไรไงมากกว่านี้พวกผมก็จะ inbox ไปให้เลยเนาะลุงเมียถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ inbox มาได้ใน Facebook ส่วนตัวผมก็ของผมก็ใส่ไว้ในลิงก์อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวในเทปนี้ผมก็จะใส่ Facebook ส่วนตัวของอลิสไปด้วย
ส่วนเรื่องเฟซ เฟซส่วนตัวกำลังจะพูดเลยแม่งใส่ไปอะไรครับ
แน่นอนครับใส่ไปด้วยผมติดต่อได้ถ้าเกิดก็คือถ้าเกิดใครจะมา meeting นี่ติดต่อที่ผมไม่ก็อลิสนะฮะได้เดี๋ยวเราจะคอยบอกข้อมูลให้
เดี๋ยวผมขอแจ้งไว้ก่อนแล้วกันคือตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเวลานี้ก็จะกลับปีถาวรประมาณพฤศจิกายนหน้าซึ่งช่วงเนี้ยเบอร์ที่ใช้ในไทยครับผมถ้าเกิดผมยังไม่ได้กลับไทยก็ต่อให้คุณโทรมาสักล้านรอบมันก็ไม่ติดแล้วผมเชื่อผม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ในงานในครั้งนี้ผมก็ขอเนี่ยก็อาจจะมากันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นคนในรายการผมขอพูดเลยถึงเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นไอคิริสเมะมาริสะแล้วผมแล้วก็โอคูแล้วผม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นป้ายูคาริหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งก็คงจะมากันเพียบอะตามนิสัยพวกมันต่อให้บอกไม่มาเดี๋ยวก็มากัน
<laughs> แน่นอนครับแหมก็ meeting ใหญ่นี่ครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับลุงเนี่ย
บากกับใจไม่ตรงกันก็อย่างนี้แหละครับ
โอ้ย หามันซึนใช่ไหม
<laughs> ใช่
คนกิจกรรมภายในอะไรไงเดี๋ยวพวกผมก็เดี๋ยวมาร่วมกันในงานก็คงจะก็พวกผมจะไม่ขอแจ้งไว้ก่อนแล้วกันว่าครั้งนี้พวกผมยังไม่มั่นใจเรื่องกิจกรรมกันมากแล้วพวกผมก็ไม่ได้เป็นคนเตรียมเองด้วยที่ปัญหาก็อยากจะเตรียมเองด้วยหรอกแต่ว่าเวลาไม่พอไงแล้วก็นะไม่รู้ตอนนี้ยังไม่มีไอเดีย
ใช่ผมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้พิทิศเขาจะเอาลูกเล่นอะไรมาเพิ่มอีกหรือเปล่า
ใช่แค่พี่ชิปคนเดียวมาว่ามีอะไรเล่นเล่นเยอะแล้วแล้วก็ขอให้เตรียมตังค์มาให้ดีแล้วผม
<laughs> มหกรรมเสียตังค์
งานหนังสือ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ทุกปีเปล่าวะ
ไม่ใช่ทุกปีทุกงานเลยตั้งแต่ F เอเยนโซโกะ
ตั้งแต่งานแรกที่เราเจอกันก็คือปีงานหนังสือช่วงปีเทอมใหญ่ปีที่แล้วอ่ะ
ก็ตุลาปีที่แล้วไง
แต่ละครั้งแรกอะ ลุงเมียแม่งนั่งอยู่กับซุมเพื่อนนะผมเล่าให้ฟังเลยอันนี้อ่ะมันนั่งอยู่กับซุมเพื่อนผมเดินมามองหน้ามันมองไปทางซ้ายแล้วหันมามองหน้ามันผมรู้แล้วแหละเพราะมันถ่ายรูปตัวเองลงมาอยู่ผมก็ ยกให้ไอ้ลุงเมียยืนมองงงใครวะลงมานั่งสะกิดแล้วก็นำมานั่งข้างกลุ่มเกณฑ์ว่าสะกิดไหลลุงเมียบอกอลิสเนี่ยแม่งยิ้ม ยิ้ม
โคตรน่าอายเลย
แม่งเป็นวันที่ สบายที่สุดอะแต่ละคนเนี่ยวันนั้นน่ะดูท่าทางบริษัทถามตอนเจอกันตอนแรกเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ผมจะทำท่าให้ดูอีกที ส่วนชื่อเล่นแต่ละคนเดี๋ยวพวกผม
<laughs>
ชื่อเล่นแต่ละคนเดี๋ยวผมเผาเอง
โอ้ยฮา
แม่ง เป็นวันที่ฮาแล้ว
เออ ฮะ
มันซบที่อะไรเหรอ
ครับ เอาต่อ
ว่าไง Rumia หมดแล้วของเรา
เมื่อกี้ที่หาได้มาซบอะไรเมื่อกี้นี่ยังจะพูดอยู่
มันซบจริงๆเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อ๋อก็มีเรื่องอยากจะแจ้งนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวจากอดีตแอดมินกลุ่มผมนะว่าพักหลังๆนี้มีคนเข้ากลุ่มเกนเวิร์มากขึ้นเกนโซเคียเวิร์นี่แหละ
คุณมีอะไร อ๋อก็อันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากคือพวกผมเข้าใจว่าพวกคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้พวกผมเตือนนี่แหละไม่ใช่แค่กับแฟนคลับหรอกกับคนที่อะไรในกลุ่มผมที่เรียกว่ายังไงบางทีอาจจะลากเพื่อนหรือลากคนที่แบบว่าไม่ได้อะไรมากไงเกี่ยวกับ Touhou ก็มามั่วๆซึ่ง มันค่อนข้างจะมีพวกผมไม่ได้อยากจะขัดสิทธิหรือว่าอะไรอย่างนี้หรอกพวกคุณมีสิทธิ์เรียนรู้ว่า Touhou คืออะไรค่อยๆอันนั้นไปแต่คือการที่อะไรตอนเนี้ยเป็นไปได้ขอให้ติดต่อพวกผมมาก่อนเพราะว่ามันดันเคยเกิดอะไรล่าสุดไม่นานมาเนี่ยการกระทำแบบนั้นทำให้เกิดปัญหาภายในกลุ่มพวกผมทำซึ่งพวกผมก็คือต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็จะคงจะอยู่ในช่วงต้องคัดสมาชิกหรืออะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่า ถ้าไม่คัดเลยสภาพก็มันก็ดราม่ามันก็จะแบบว่าเพราะผมก็ไม่ได้อยากจะอะไรขัดสิทธิของคนที่เข้ากลุ่มหรอกแต่คือดราม่าก็คือจะไม่หยุดสักทีใช่ไหมลุงเนี่ย
ใช่ผมก็
คืออย่างน้อยก็คือถ้าเกิดว่า จะแบบว่าเริ่มแบบรับเข้ากลุ่มแบบเยอะๆผมคงจะต้องขอนี้ก่อนคือผมคงจะต้องแบบยังไงให้สถานการณ์หนึ่งคือมันดีขึ้นสักช่วงก่อนสองคือ ให้อะไรให้ประเด็นเนี่ยมันหลุดออกมาไกลๆกว่านี้ก่อนให้เวลาผ่านไปอีกสักช่วงกว่านี้พวกผมถึงจะแบบว่า ก็อะไรเปิดรับคนมากกว่านี้อะไรอย่างนี้เพราะพวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ว่า Touhou คืออะไรอะไรยังไงพวกผมก็ไม่อยากจะขัดหรอก แต่อันนี้ก็พวกถ้าเกิดว่าผมตรวจแล้วปุ๊บ
ใช่
ไม่ผ่านปุ๊บคือสมาชิกที่แบบว่าไงมาขอเข้ากลุ่ม ไม่ถ้าเกิดว่าไปดูในอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูไปดูในเกี่ยวกับเฟซของเขาไม่มีข้อมูลอะไรเปิดเผยหรือว่าเกี่ยวกับ Touhou หรืออะไรเงี้ยพวกผมก็จะถือว่าไม่ผ่านนะครับผมในกรณีนี้ในช่วงเวลาเนี่ย
ใช่ครับต้องขอบอกไว้ก่อนต้องขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่ากลุ่ม Gensokyo World ไม่ใช่กลุ่ม cast เกมนะครับต้องบอกไว้ก่อน มันคือกลุ่มสำหรับคนที่คลั่งไคล้ Touhou นะครับไม่ใช่กลุ่ม cast เกมอย่ามาถามผมนะฮะ cast เกมก็ส่วน cast เกมครับ
ดูชื่อซะก่อนครับ
ไม่เกี่ยวกันนะครับ อย่ามาถามผมอย่างนี้ครับ
ก็ดูชื่อเอาแล้วกันครับ
ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งครับผมมีคนมาถามผมว่าเอ้ยพี่รับคน cast เกมหรือเปล่า เดี๋ยวผมเคยบอกไปเทปแรกกันนะครับว่ากลุ่ม Gensokyo World มันกลุ่มคนชอบ Touhou เคยบอกไปแล้ว
พิจารณากันดีๆครับ
ครับผมและใครก่อดราม่านี่ก็คือแบบเรียบร้อยฮะ
ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะผมก็มีอันนี้แหละเพราะผมมีบทลงโทษตามกลุ่มมาแหละให้โอกาสมาอยู่สูงสุดก็แหละประมาณ3ครั้งเท่านั้นแหละพูดถึง
ใช่ผมเพราะงั้นใครที่สามารถเข้ามาใครที่เข้ามาในกลุ่มเกนเวิร์ได้ก็ต้องรักษากฎมารยาทนิดนึงนะครับ บอกไว้ตรงนี้ด้วย
ครับถือว่านี่ฝากไว้กันด้วยก็ไม่ได้อยากจะบังคับอะไรมากหรอกแต่ถ้าเกิดไม่พูดเลยก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อไป ผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ
ใช่มัน
Rumia ไม่เลยอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามามั่วกันต่อไป
ใช่เพราะงั้นก็ต้องเตือนกันหน่อย <laughs> ไม่งั้นไม่ไหวแล้ว <laughs> บางที เพราะบางทีสถานการณ์เราก็คุ
ขอโทษด้วยจริงๆครับผม
ใช่บางทีสถานการณ์เราก็คุมไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ
ผมก็ เป็นแอดมินคนหนึ่งในวงเล็บถึงตอนนี้จะถูกพักงานอยู่ก็เถอะผมก็เลยแบบต้องคอยเป็นหูเป็นตาแล้วคอยแบบดูแลอะไรไงให้ดีพวกผมเลยต้องมาแจ้งกันนะแล้วผมในกลุ่ม Touhou
คือเอาจริงๆนะครับว่ากลุ่มนี้เราก็ไม่ได้รู้ไม่ใช่แค่มีคนเดียวนะที่ดูแลอยู่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลอยู่เหมือนกันคอยดูแลอยู่แบบห่างๆอ่ะ คอยดูแลคอยตามไม่สนใจ
คือลูเมียเขาคนที่ไม่ได้เป็นแอดมินก็จะอารมณ์ประมาณยังไงอะ มันเป็นหูเป็นตาให้กลุ่มแหละครับถ้าเกิดถูกมอบหมายอะไรมา
ใช่ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอาวุโสหน่อยจะเป็นประมาณนี้ครับผม
รุ่นอาวุโส
แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก
มีอาวุโสกันนั้นด้วยเหรอ
มีสิครับแม่
ครับผมว่าต่อเลย
ก็แต่ถ้าเกิดเป็นพวกมือใหม่ส่วนมากที่จะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับ Touhou ซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกไอ้รุ่นผมเนี่ยจะไม่ใช่แค่โพสต์อย่างเดียวคือจะคอยสอดส่องดูแลสมาชิกในกลุ่มด้วย แบบเงียบๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
นั่นแล้วผมขอให้เตือนจำกันไว้อะไรอย่างนี้ไม่ได้อยากขัดมากหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันก่อความวุ่นวายในกลุ่มพวกผมก็อยู่นิ่งไม่ได้
ใช่ครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะกันนะครับผม
คือมันเป็นความรับผิดชอบของอันนี้แหละถ้าเกิดว่าอย่างรู้ <coughs> คุณต้องเข้าใจนะผมว่าที่ผมวันนี้คลิปนี้ขอพูดเยอะๆหน่อยละกันเพราะว่าไหนๆก็ถึงจุดนี้แหละคืออย่าง
ได้ครับ
Rumia เนี่ยครับผมก็อะไรอ่ะถ้าเกิดว่าอะไรอ่ะ แฟนคลับของเขาอ่ะ คือนึกออกป่าว่าอะไรอ่ะเพจไม่ใช่เพจดิ อันนี้ channel ของ Rumia ค่อนข้างจะโปรโมทเกี่ยวกับ เกนโซเคียวเวิลด์น่าดูเลยแบบว่าถ้าแฟนคลับของเขาอ่ะเข้ามามั่วๆอะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้ พูดอะไรอ่ะคนที่จะรับหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับว่าการดูแลของพวกคุณหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นตกไปที่เขาเลยนะผมพูดถึงหากว่าทำผิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับผม
คนที่จะถูกติเตียนก็จะเป็นเขาอะไรอย่างงี้เหมือนกันผมรับใครเข้ามาผมบางคนผมรับเข้ามาแบบ คือก็พิจารณากันมาก่อนแล้วก็อะไรอ่ะบางคนก็ยังอยู่ในก็ต้องแบบยังไงอ่ะเป็นความเวลาผมเขาทำอะไรผิดขึ้นมาก็เป็นความรับผิดชอบของผมอีกทีอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าใจครับผมอย่าง
ใช่ครับ
Rumia อย่างพวกผมก็มีอยู่
ใช่ครับ เพราะงั้นก็ต้อง จะเข้าทั้งทีก็ต้องนะ
ขอฝากกันไปนิดนึงเพราะผมก็ต้องรับผิดชอบกันพอสมควรเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับผมต่างคนก็ต่างรับผิดชอบนะ
ครับ
ก็
สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ
สำหรับคลิป ว่าคงไม่มีแล้วครับ เรียนจะทำเทปบทหลังฉากเทป 2ต่อ
แม่งบนหลังฉากแทนแล้วเนี่ย เกรงใจครับผมว่าไปทำหลังไอ้นานาสาระเทป4ดีกว่าขอแจ้งเกี่ยวกับนานาสาระเทป4
อ่ะโอเคได้เลยครับ
<coughs> นานาสาระเทป4นะผมพวกผมจากที่คุยกันนะผม ไอ้ลุงเนี่ยในชื่อคลิปเองใส่ประเด็นให้ครบไปนะว่า3ประเด็นมีประเด็นอะไรบ้าง
จ้าเดี๋ยวใส่ให้แน่นอนจ้า
<coughs> 1 Meeting นะเว้ย2เกี่ยวกับว่าการเข้ากลุ่มและ3ก็คือเรื่องนี้นะผมก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ <coughs> วันนี้ครับก็เลยติดคอ
<laughs>
<coughs> แสบคอมากมาย ครับเรื่องนี้นะผมพวกผมก็ เรื่องอะไรนะหนึ่ง
นานาสาระไง โอ้ย
พูดเองลืมเองแม่ง เกี่ยวกับนานาสาระนะผมอันนี้ผมก็ขอแจ้งไว้นิดนึงคือนานาสาระเนี่ยในบรรดาแชทอะไรอ่ะทุกทั้งอะไรอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะผมใน channel ลูเมียเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรอ่ะอะไรช่วงที่ได้รับความนิยมอย่างสูงแต่กลับกันก็คือมันก็เป็นช่วงที่ทำยากที่สุดช่วงหนึ่งเหมือนกันโดยพวกผมก็ต้องแบบใช้เวลาในการหาข้อมูลแล้วคือแบบต้องสอบถามนู่นนี่นั่นให้เครดิตรวมถึงว่า <coughs> พวกผมอ่ะ fan art หรือเงี้ยพวกผมเล่นได้บ้างอยู่แต่ก็ต้องให้เครดิตได้แหละแล้วก็แต่ว่าพวกผมก็จะพยายามแบบเอาความเป็น official ที่สุดอ่ะใช่ไหมลูเมียในข้อมูลในอะไรอย่างงี้พยายามไม่เล่นแฟนไม่เล่นเกี่ยวกับพวกอะไรพวก fan art หรือที่แฟนคลับเขาเล่นกันมากนะหรอกทำให้แบบว่าค่อนข้างจะต้องใช้เวลาอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมถ้าให้พูดเรียงตามลำดับเลย ขั้นตอนการทำเทปนานาสาระของ Touhou ของเรานะฮะขั้นตอนแรกเลยหาข้อมูลครับผมซึ่งหาข้อมูลนี้เราไม่ได้หาแบบงูปลานะฮะก็คือหาข้อมูลที่มันแบบ official เลย official แบบไม่ใช่แต่งเองจากแฟนคลับแบบเงี้ย ซึ่งส่วนมากก็จะไปหาจากในบล็อกพี่เซเบอร์คุงนะฮะ ก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วย
แล้วก็ขอบคุณเขาอย่างเดียว
ใช่
คนนี้นี่ไม่ได้เลยแม่ง
ขอบคุณเขาจริงๆนะผมไม่ได้เขานี่คือผมลำบากเลยฮะ
ลูเมียนี่ อันนี้เขาเป็นคนที่คอยตรวจสอบความแน่ใจอะไรหรือว่าให้ข้อมูลพวกเราได้แหละพูดถึง
ใช่ครับผม
ลูเมียเขาดีเขาก็ให้เครดิตพวกเพลงพวกอะไรอย่างนี้ที่เขามาประกอบอยู่ในตัวลูเมียนะ
ใช่ครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือพอได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาตรวจสอบอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะถึงขั้นตรวจสอบอ่ะว่าควรจะเรียบเรียงยังไงให้มันแบบตามไทม์ไลน์นะ เรียบเรียงให้ถูกอ่ะ
ใช่
และพอขั้นตอนที่3ปุ๊บ
มันก็
เริ่มอัด
แต่ทีนี้ตอนอัดนี่แหละปัญหาใหญ่
ซึ่ง ถูกต้องครับผม <laughs> เพราะว่าเราต้องอัดกัน
พวกผมนี่
หลาย take มากอ่ะง่ายๆอ่ะ อัดกันหลาย take บ้างพูดผิดบ้างพูดหลุดประเด็นบ้างเผลอๆนี่ออกไปเรื่องอื่นเลยก็มีนะ แต่เราไม่เคยเอามาให้ดูเฉย
เรื่องออกทะเลผมพยายามตัดออกให้หมดนะผมชื่อก็บอกอยู่นานาสาระผมทำนอกเหนือมากเกินไปไม่ดี
ใช่ครับผม แล้วก็อีกขั้นตอนนึงขั้นตอนที่4 ก็คือการหาภาพมาประกอบซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยหน่อย
เผอิญ
เพราะว่าต้องหาภาพที่แบบว่าเป็น Official ด้วยแล้วก็
หาภาพหาวิดีโอ
fan art ด้วยมาเทียบกันแล้วต้องระบุที่มาของภาพด้วยนะใส่เครดิตให้เขาด้วย ซึ่งผมก็ต้องไปนั่งไล่หาเครดิตเขาอีกว่าที่มาของใครเป็นคนวาดอะไรประมาณนี้
อืม
มันมาจากอะไรต้องใส่ตลอดเพราะงั้นนี่คือขั้นตอนในการทำเทปนานาสาระ Touhou ทั้งหมด ซึ่งถือว่า เยอะเหนื่อยแต่คุ้ม
คุ้มครับคุ้มคนดูแม่งเยอะ
ใช่คุ้มจริงๆ
ตอนนี้คนก็เรียกร้องมาเกี่ยวกับการเรียกร้องนะผมลุงเมียแจ้งไปเลย
ช่วงนี้รู้สึกว่าคนจะได้ร้องนานาสาระ Touhou เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ
คือพวกผมขอแจ้งก่อนพวกผมคืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะผมก็คือมันเป็นไรโปรเจกต์ที่ค่อนข้างเหนื่อยแต่ คือเลยเพราะงั้นพวกผมเลยต้องขอเวลากันนิดนึงไม่ควรจะมาเร่งพวกผมมากเพราะว่าแล้วก็ต้องใช้สมองกันพอสมควรอู้โปรเจกต์นี้ทำทีนี่กว่าจะลงได้นี่อู้นานเนอะลุงเมีย
ใช่ครับผม
บางทีใช้แบบ 3-4 เดือนอะหนึ่งคลิปอะ
ถูกครับผม และอีกอย่างหนึ่งพวกผมก็ต้องไปใช้ชีวิตไอเรียกว่าไอยังไงอะต้องทำกิจวัตรประจำวันด้วยนะ ไม่มีเวลามานั่งทำตลอดหรอก
เสเพใช่ไหมเสเพวะ
เสเพมันเองแล้วล่ะ
ทำตัวเสเพ
เสเพนั่นมันเองแล้วล่ะ ก็คือต้องเข้าใจนิดนึงครับเพราะว่าผมก็ต้องใช้แบบใช้ชีวิตแบบกิจวัตรประจำวันแบบคนทั่วไปเหมือนกันก็ไม่มีเวลามานั่งอยู่หน้าคอมตลอดแหละก็ต้องเข้าใจหน่อย
ครับ ใช่ครับลุงเมียเขากิจวัตรประจำวันก็ตอนกลางคืนนะผมเขาก็มีงานทำนะผม
ไม่ใช่เอง
ตูก็ไม่ได้ทำงานตอนกลางคืนเปล่าวะ
แต่ถามว่าทำอยู่เนี่ยได้เป็นไงอะที่สิงคโปร์นี่ได้แข่งไปกี่คนละ
แม่ง โอ้ก็แย่แล้วต้องมี โดนลงแขกก็ดีบ้า
<laughs> เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นครับ
โอเคครับผม
ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีอะไรจะเสริมไหมครับ
หวังว่าจะไม่เราจะไม่ลืมเกี่ยวกับว่าอะไรยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดให้ผมพูดจริงๆนะ ตอนนี้ขอแจ้งนิดหน่อยแล้วกันผมพูดตรงๆแล้วให้ผมเปรียบเทียบเนี่ย
โอเค
ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบนะผมสามก๊กนะก็ชื่อที่สามก๊ก โธ่ มาจากไหนวะไอ้สามก๊กเนี่ยแม่งในหัว พอดีผมชอบผมว่าเหอะอะไรอ่ะ Touhou นะผมให้เปรียบเทียบกับสามก๊กนะผมก็ ให้เข้าใจนะผมว่า fan art หรืออะไรเสริมเติมแต่งให้มันสนุกอะไรมากกว่าปกติเนี่ยหรือว่ามี story มากกว่าปกติเนี่ยอะไรอ่ะก็คือเหมือนข้อมูลสามก๊กฉบับวรรณกรรมนะผมซึ่งมีอ่านกันทั่วไปในขณะที่ official เนี่ยเหมือนเราพยายามหาสามก๊กแบบไงอ่ะ เวอร์ชันประวัติศาสตร์อย่างเดียวอ่ะซึ่งแม่งค่อนข้างจะหายาก อะไรอย่างงี้ต้องเข้าใจกันนิดนึง
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับผมมัน
ใช่ครับขอเปรียบเทียบไปประมาณนี้แล้วกัน
หลายขั้นตอนจริง
จริงๆผมก็ยังมีโปรเจกต์อีกเยอะแหละที่การจะทำกันแต่ก็ต้องจิกต้องคุยถึงความพร้อมหรือว่าอะไรอย่างนี้กันข้อมูลการเรียบเรียงนู่นนี่นั่นกันก่อน
ๆล่าสุดได้ข่าวว่าเองจะทำโปรเจกต์คาเมนไรเดอร์กับข้าอยู่
ทำก็ได้ทำก็ได้ทำก็ทำครับ ยังไม่รู้เลยหัวข้อคลิปแรกคาเมนไรเดอร์ทำหาอะไรดี
อ๋อแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดกันหลังไมค์ทีครับผมแต่เอามาบอกให้ก่อน
ก็ขอแจ้งไว้ ขอโทษนะผมถ้าเกิดผมเป็นคนปากจัดไปนิดนึงผมก็พยายามควบคุมร่างแล้วแหละแต่มันก็ติดเป็นนิสัยนะผม
เองเนี่ยปากจัดตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่ในเทปแนะนำตัวแล้ว
ผมก็จริงๆผมก็ค่อนข้างอายุน้อยผมเทียบกับคนอื่นก็อาจจะทำให้แบบว่าแต่ละคนอาจจะทำให้แบบว่าถ้าเกิดทำให้แบบว่าแฟนคลับแบบไม่พอใจว่าดูเป็นเด็กแบบพูดไม่ค่อยเพราะอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องแจ้งไว้ว่าผมขอประทานโทษไว้นะผมเพราะว่าผมก็พยายามไอ้ตรงจุดเนี้ยผมพยายามควบคุมพฤติกรรมตัวเองอยู่ซึ่งก็เป็นไปตามลำดับไปนะครับตอนนี้
ซึ่งก็ถือว่าอลิสทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนมากอะเอาตรงๆพรุ่งนี้พูดเลย
เมื่อก่อนจัดตัวนี้ถามลูเบีย
เมื่อก่อนจัดกว่านี้ผม
เด็กเธอ ติดเด็กเธอหมอย
ใช่ผมถือว่าช่วงหลังๆนี้
ขอใช้คำนี้เลย
ถือว่าช่วงหลังๆนี้อลิสพัฒนาตัวเองดีขึ้นอะอันนี้พูดเลยพูดตรงๆเลย
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ <coughs> ก็
ก็ถ้าเกิดว่าอะไรยังไงหลังจากนี้ก็ถ้าเกิดมีอะไรหรือการแจ้งการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงพวกผมก็จะขอแจ้งเกี่ยวกับข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างอีกทีนะครับผม ครับ
โอเคครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังด้วยผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณขอกราบมันตรงนี้ด้วยครับก็สำหรับเทปนี้ก็คงจะต้องจบแล้วนะโอเคไม่มีอะไรเสริมมานะ
ลูเมียพูดปิดคลิป
โอเค
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวู
บ๊ายบาย
้
เย้